โอเคซีเสร็จน่าจะไม่ได้นะ
ค่อยๆแกะค่ะ
เก็บตรงไหนนะ
นะช้าๆอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> ไหนพอที่ชอบสิมันมีรูปอะไรมั่งอยากได้รูปอะไรยังไม่ได้บอกเลยอยากได้รูปอะไร อ่าหนูอยาก
ไม่ได้ secret แน่นอน
ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ อ่าหนูอยากได้รูปไหน อ่าตัวเดียวติ๊กตักติ๊กตักอ่าโชว์ขึ้นมาหน่อยมองไม่เห็นค่ะ
ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็คือตัวนี้
อ่ะเอาตัวไหนสรุป
ตัวนี้ค่ะไหม
ตัวไหนหนึ่งตัว ไม่เอากระต่ายใช่ไหม เอากระต่ายใช่ไหมอ่ะโอเค ค่อยๆเปิด
เพน
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ
เพน
โชว์การ์ดก่อนเหรอ
น่า
<laughs> ไม่โชว์การ์ดอ่ะโอเค อ่ะอ่ะการ์ดหลบไปเอาแกะถุง <laughs> เอ้ยเอาถุงมาโชว์อ่ะกล่องไม้แม่
เฮ้ย มีนี่เนี่ย เออแกเถอะ ตัวใหญ่มันเริ่มเทิมเลยอ่ะ
เอ้ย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  เฮ้ยเอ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 ้ย
แม่ซื้อต่อ
อะไรอะไร อะไร
เพนด้า
ไอ้ มีน้ำตาด้วย
เพนด้า สวย
ไหนโชว์หน่อยเอาแพนด้าโชว์กล้องหน่อยค่ะ ว้าว อ่ะโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย ไหนแม่ขอดูหน่อย
เพนด้า
มีน้ำตาด้วยอ่ะ อ่ะขอดูขอจับแพนด้าหน่อยนะคะ
มาเก็บชุดกันต่อค่ะ